สวัสดีครับคลิปนี้ก็อยู่กันที่ พี่เรือยำแซ่บ ตลาดสดศุภฤกษ์ศรีราชาสวัสดีครับพี่เรือ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่เรือก็ยุ่งอยู่ครับ โอ้โห วัตถุดิบ แน่นร้านเลยครับตรงนี้ นะ
เจ๊เขาเอา รวมมิตรอะไรนะ ยังยังเดี๋ยวแยกมะม่วงแล้ว
ยำรวมมิตรวุ้นเส้นไม่ใส่
ยังยังแยกมะม่วงก่อนรอมะม่วงก่อน ตัวเองเอาข้าวโพดไหมหรือเอาแต่มะม่วง ข้าวโพดด้วยใช่ปะ
อันนี้ลงของเพิ่มเปล่าครับเนี่ย
ไม่นะพี่ปกติแต่ว่าจะมีเพิ่มเพิ่มเอ็นหอยมาเอ็นหอยจอบ
อ๋อ
แต่ว่าแมงดามันหาไม่ได้
แสดงว่าเป็นคนดีกันหมดแล้ว
อ่ะ เป็นคนดีกันหมดแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
ไรเดอร์ครับ มารับไปแล้ว
ได้แล้ว ขอบคุณจ้า
นี่แสดงว่าขายออนไลน์เยอะเนาะ
ก็พอมีอะครับสลับสลับกันไป
นี่ครับ
เส้นรวมมิตรไม่เอาตีนไก่ใช่ปะ
แสดงว่ามาม่านี่ออกดีมากเนาะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งประมาณกี่กล่องได้ครับ
ประมาณลังหนึ่งครับวันละลัง
วันละลังเลยนะ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี พี่เรืออยู่เนี่ย เอฟ ซี ติชมพี่เรือบอกพี่เรือไม่เคยโกรธเลยนะครับ แต่พี่เรือจะใช้ปรับปรุงเอง อันไหนที่ เอฟ ซี บอกว่า อันนี้ ตินิด อันนั้นติหน่อยเนี่ย ปรับปรุงหมดเลย
ใช่จ้ะ
แล้วก็ไม่โกรธด้วยนะครับ ชอบซะอีกนะฮะ พี่เรืออาจจะถือคติที่ว่า คนดีชอบแก้ไข คนอะไรชอบแก้ตัวอย่างนั้นหรือเปล่า
ของพี่เป็นอะไรนะรวมมิตรทะเลวุ้นเส้นใช่ไหมยำ
นี่ครับ มีผู้ช่วยแล้วด้วย
แยกน้ำครับ แยกน้ำ แปดสิบ พี่ได้ทุกอย่างเนาะ ช่วงนี้มันจะเงียบๆหน่อยฝนตก
พายุมันเข้าเนาะ
ครับแต่ส่วนมากลูกค้าก็มาช่วงประมาณหกโมงไปแล้วแหละ
อ๋อ
เพราะว่าโซนนี้มันเป็นโซนทำงานอย่างเดียวเลย
ใช่ แล้วก็ศรีราชานี่ก็จะเป็นโซนที่คนญี่ปุ่นอยู่เยอะเนาะ
ใช่ครับ ทานอะไรสั่งได้นะจ๊ะ
ลองแวะมาชิมกันดูนะครับพ่อค้าร้านนี้น่ารักนะ มาพูดมาคุยดูแล้วจะรู้ว่า เป็นคนอัธยาศัยดีนะครับ แต่ถ้าเปิดแมสมาเนี่ยก็อาจจะ
ตกใจ
อาจจะเกรงหน้าตานิดนึง
ส่วน
เพราะว่าพี่เรือจะเป็นคนยิ้มยากนิดนึงเนาะ
ร้อยหนึ่งจ้ารวมมิตรทะเล
อย่างเอ็นหอยนี่เราขายไงครับเนี่ย
ชุดละร้อยครับ
เอ็นหอยนี่คือชุดละร้อยนะครับ
ใช่
ถ้าดูพวกปูต่างๆเนี่ยไม่สดไม่ขายนะ
จ้ะ
แล้วก็วัตถุดิบมีปัญหาเนี่ยให้แจ้งได้ทันทีเลยครับพี่เรือรับผิดชอบ เต็มจำนวนเลยนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็อาจจะมีหลุดบ้างแต่น้อยนะครับอันนี้ คือ เท่าที่ได้ พูดคุย ถ้าล็อตไหนมีปัญหานี่พี่เรือจะจะโพสต์ผ่านทางเพจทันทีเลยนะครับ ก็เป็นการรับผิดชอบ
ใช่
คือไม่ยอมเสียน้อยเสียยาก นะครับคือจะเสียทีเดียวเลยเนาะ
เสียตังค์
เพื่อรักษา
เสียตังค์เสียได้ครับเสียลูกค้าไม่ยอมเลย
ลูกค้าไว้ นี่ครับ
เท่าไหร่
แปดสิบจ้า
อันนี้สั่งยำอะไร
วุ้นเส้นรวมมิตรรสจัดจัดจ้า
ฮัลโหล แกเอาเปล่าเอาเป็นถุงไหมยำวุ้นเส้นรวมมิตรรสจัด ยำเล็บมือนางใช่ไหม มีไหม
มีจ้ะ
เออ แต่ถุงหนึ่งแปดสิบใช่ไหม
อ่าเล็บมือนางเจ็ดสิบเองจ้ะ
เออ
มันจะแปดสิบแค่รวมมิตรกับรวมมิตรทะเล
แล้วจะจัดนะยำเล็บมือนาง
ได้จ้ะ ได้จ้าเป็นสองครับเป็นสองถุงเนาะ ใส่ถุงรวมกันหรือแยกจ้ะ
แยกแยก
แยกคนละคนละบ้านเนาะ จ้า
หญิงว่าไง
เดี๋ยวปีหน้าว่าจะทำร้านใหม่แล้วเคาน์เตอร์มัน แลจะลำบาก
อ๋อ
มันสูงแล้วมันกว้างไป
เวลาเราเอื้อมก็
ปวดแขนปวดขาไปหมดเลย ขนาดเป็นคนสูงนะ
ยังเกินเอื้อมเลยนะ
ยังเกินเอื้อม
ต้องทำเป็นรูปตัว L ไหม
กำลังว่าจะทำแบบนั้นฮะ
มันจะได้หยิบง่ายเนาะ
กำลังว่าตรงนี้ว่าจะปิดหมดเลยแล้วก็เปิดแค่ช่องนี้ช่องเดียว
ร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่จากแปดสิบเจ็ดสิบร้อยห้าสิบบาท ทานอะไรครับ สั่งได้เลยจ้าเดี๋ยวให้พี่เขาจดให้จะได้ไม่ต้องสัมผัสกันเยอะ
บอกได้เลยค่ะ เอาอะไรดี
จ๋ารบกวนให้ให้ให้เงิน
ใส่ปลาร้าไหมคะ กุ้งสด
วันจันทร์ที่จะถึงนี้หยุดเนาะ
อ่าพุธที่จะถึงนี้หยุด
พุธที่จะถึงนี้หยุด
แล้วก็วันเสาร์ที่จะถึงนี้ไปฉีดวัคซีนหยุด
อ๋อครับ
ตำเหลาไปไหม
อันนี้แปดสิบ
นี่นะครับ
เป็นรวมมิตร
เข้ามา
ก็ ให้ เอฟ ซี จำวันด้วยนะครับ
เสร็จแล้วต่อด้วยเหลาปูม้า
เดี๋ยวจะมาแล้วไม่เจอ
ปูม้ากับกุ้งสดผสมกัน
จ้ะ
จ้ะ
ตำเหลานะ
จ้า
ยำที่นี่ก็จะเป็นมะนาวสดนะครับ แล้วก็จะไม่คั้นไว้ แต่คั้นกันสดๆ เพราะพี่เรือบอกว่า มันจะได้กลิ่นได้รสที่ อร่อยกว่าคั้นไว้นะครับ แวะมาชิมกันได้ที่ ตลาดศุภฤกษ์นะครับ
อันนี้ยำตีนไก่เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับ ยำครีนไก่หรือยำเล็บมือนางนะครับ ตลาดก็หาง่ายครับ อยู่ถนนเส้นหนองยายบู่เลย เส้นนี้ถ้าวิ่ง ทะลุ ก็จะไปเจอกับมอเตอร์เวย์นะครับ
เผ็ดไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณมาก
นะขอบคุณนะครับ
อย่างนี้แสดงว่าปกตินี้คนลุมเลยใช่ไหม
ช่วงเย็นใช่ ทำไม่ค่อยทัน ประมาณหกโมงไปแล้วอะครับ
เอฟ ซี จะมาชิมก็แนะนำให้มาก่อนหกโมงเนาะ
ใช่ถ้าจะถ้าจะไม่ว่างจริงก็คือโทรมาแล้วก็แจ้งรับหน้าร้านก็ได้
ครับ
นี่อย่างอันนี้เขาก็โทรมาแล้วก็จะมารับช่วงเย็นเหมือนกันเขาก็สั่งไว้
โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทร ใส่ไว้ให้ใต้คำอธิบายนะครับ
นี่จะเป็นเมนูใหม่เพิ่มตำเหลา
อ๋อ เมนูใหม่คือตำเหลา
ใช่ตำเหลา เหมือนยำเลยแต่ว่าจะไม่ใส่ผักยำแล้วก็กรรมวิธีการทำก็จะไปทางแนวส้มตำผสมยำ
ครับ เพิ่มความหลากหลายเนาะ
ใช่จ้ะ
เมนูใหม่ อุปกรณ์ก็ใหม่สมชื่อเลยครับ
อุปกรณ์ก็ใหม่
ใบเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
ครกเหรอประมาณสี่ร้อย
อ่า เป็นครกไม้เนาะ
ใช่ครับ
มุมอาจจะไม่เห็นในครกก็ ต้องบอก เอฟ ซี ไว้นะครับ เพราะว่ามุมมัน
มุมมันหาทาถ่ายยาก
เดี๋ยวพี่เรือจะปรับปรุงใหม่อีกนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวว่าแต่คนอื่นลำบากเลย พี่เรือยังเองลำบากเองครับ <laughs> อย่าลืมนะครับ ฝากกันไว้นะครับ อีกหนึ่งร้าน ยำพี่เรือ
ใส่มะม่วงอย่างเดียวหรือข้าวโพดด้วย
พิกัด ตลาดศุภฤกษ์
สอง
ถนนหนองยายบู่ ศรีราชา ไม่สดไม่ขาย เท่าไหร่ครับเมนูนี้
ร้อยยี่สิบครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ เราจะใส่อะไรเข้าบ้างครับ
มีปูม้าอันนี้ลูกค้าสั่งเป็นปูม้ากุ้งสดครับเป็นเหลาแล้วก็ใส่มะม่วงข้าวโพดแล้วแต่ลูกค้าเลยบางคนเขาก็ไม่ใส่บางคนก็ใส่สองอย่างอย่างเดียวเลยก็มีอ่ะเดี๋ยวยกให้ดู
ปูม้ากุ้งสด นี่นะครับ โอ้โห เยอะด้วยนะ ร้อยยี่สิบเท่านั้นครับ
ใช่จ้ะ ที่ร้านจะมีแต่ตำเหลาเลยนะตำอื่นไม่มีเลยส้มตำไม่มีตำมะละกอไม่มีตำซั่วไม่มีตำป่าไม่มีนะครับ
ครับ
มีแค่เหลาอย่างเดียว
เพราะถ้าขายเท่าที่บอกมานี่ทำไม่ทันแน่นอน
ไม่มันไม่ไหว
แค่ตำก็หมดเวลาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูกึ่งยำนะครับกึ่งตำ
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะคุ้มนะครับ โอเคนะครับก็ฝากกันไว้นะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจหาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่เรือ
สวัสดีครับ